กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ แนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ถามว่าคำนวณนานไหมนะคะ ก็นานอยู่นะคะเผื่อแอดมินจะทำคลิปทำอะไรเสร็จก็ประมาณตี 1เกือบตี 2ทุกวันเนาะพี่น้องจ๋า แนว ฮานอยสูตรวัดใจนะคะแอดมินก็จะเปลี่ยนให้อยู่สูตรนี้สูตรรวยเนาะพี่น้อง แอดมินให้เด่นไปที่8กับ6นะคะพี่น้องจ๋า แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ10ก็หลุดไปนะคะ ส่วน ล่าง54นะคะก็หลุดไปนะคะ นอยพิเศษ25นะคะมานะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะพี่น้อง25สวยงามนะคะ ส่วน99นะคะก็หลุดไปแอดมินเอา66พี่น้องเสียดายจริงๆเลยนะคะ ส่วนนอยปกติ57นะคะ57มีไหมเอ่ย57ไม่มีนะคะหลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ7 9นะคะ1นะคะ ส่วนนอยปกติ94นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ86ก็มานะคะพี่น้องมา86แต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ มาตัวตรงไม่ใช่ตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋าส่วน78นะคะแอดมินให้เด่น8นะเจาะไม่เข้านะคะหลุดนะคะพี่น้องสรุปก็คือเข้ามา2นอยนะคะมานอยพิเศษบนนะคะ25ตัวเน้นตัวชอบนะคะ ส่วนนอย VIP 86ก็มานะคะมาตัวตรงนะคะพี่น้องจ๋า ก็ยังดีนะคะที่เข้า2นอยนะคะพี่น้อง มาชุดกันหมดเลยเนาะพี่น้องจ๋ามาตัวเน้นก็มีนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 22 เดือน 8 ปี 64 นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 8 2 7 5 นะคะ ส่วนเด่นวันนี้จะให้เด่นไปที่ 1 กับ 0 นะคะ เรามาเจาะ 1 กันนะคะก็จะมี 1 1 1 6 1 7 นะคะ ส่วนเด่น 0 ก็จะมี 0 1 0 5 0 9 นะคะ ส่วนชุดกันก็จะมี 5 7 7 2 3 6 1 9 นะคะชุดกันนะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะก็จะเป็น 0 5 1 6 นะคะ แล้วก็จะเป็น 1 9 5 7 นะคะตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะหรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ได้นะคะ10 ก็ชอบเนาะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะจะไปดื่มน้ำเนาะพี่น้องหิวน้ำจังเลย กราบสวัสดีจ้า